ยินดีต้อนรับสู่สมาธิ แห่งการขอบคุณตัวเอง การเชื่อมโยงภายในตัวเอง แหล่งพลังงานความรักที่ไร้เงื่อนไข ให้ทุกคนหาที่นั่งสบายๆ ผ่อนคลายร่างกาย ในที่นั่งที่ปลอดภัย หลับตาลงช้าๆ มือวางไว้ที่หน้าตัก และหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ดึงลมไปที่ท้อง หายใจออกเป่าทางปาก ผ่อนคลายและสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกปล่อยทางปาก ให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย อนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้อยู่กับตัวเอง ค่อยๆหายใจในจังหวะของตัวเอง รับรู้การหายใจที่หน้าอก ที่ขึ้นและลงเป็นจังหวะ รับรู้การหายใจที่ท้อง ท้องพองและท้องยุบเป็นจังหวะ หายใจสบายๆ จากนั้นให้เริ่มผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายลมหายใจ ผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะ ผ่อนคลายหน้าผาก ผ่อนคลายดวงตา ผ่อนคลายใบหน้า ผ่อนคลายจมูก หายใจเข้ารับรู้ หายใจออกรับรู้ถึงการผ่อนคลาย ผ่อนคลายที่แก้ม ริมฝีปาก เพดานปาก ทั่วทั้งปากผ่อนคลาย ให้ปากภายในผ่อนคลาย ริมฝีปากผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกๆมัดที่ใบหน้าผ่อนคลายสบายๆ คอผ่อนคลาย บ่าผ่อนคลาย ลดบ่าลงให้ผ่าได้ผ่อนคลาย หายใจรับรู้ถึงการผ่อนคลาย ไหปลาร้าผ่อนคลาย หน้าอกผ่อนคลาย หัวไหล่ผ่อนคลาย แขนผ่อนคลาย ข้อพับแขนผ่อนคลาย ความผ่อนคลายกระจายไปที่ข้อมือ ที่ฝ่ามือทุกๆนิ้วผ่อนคลาย กลางลำตัวผ่อนคลาย หน้าท้องผ่อนคลาย ก้นผ่อนคลาย เบาสบาย ช่วงตัวด้านบนทั้งหมดรู้สึกผ่อนคลาย หน้าขาผ่อนคลาย หัวเข่าผ่อนคลาย หน้าแข้งผ่อนคลาย ข้อเท้าผ่อนคลาย ขณะนี้ทั่วทั้งร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย กลับมารับรู้ถึงการหายใจเข้าลึกๆ ดึงลมหายใจไปที่ท้อง หายใจออกปล่อยสบายๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เวลานี้เป็นเวลาเพื่อฉันเท่านั้น ฉันขอใช้เวลานี้ที่จะกลับมาสู่ภายในของฉันเท่านั้น ขอบคุณเช้าวันใหม่ ขอบคุณชีวิตในวันใหม่ทุกๆวัน Gratitude ขอบคุณร่างกายทุกๆส่วนที่ทำงานเพื่อฉัน ขอบคุณทุกๆเซลล์ที่รักและห่วงใยฉันตลอดเวลา ขอบคุณดวงตา ขอบคุณใบหน้า ขอบคุณเสียงของคุณ ขอบคุณหัวใจ ขอบคุณปอด ขอบคุณกระเพาะ ขอบคุณขา ขอบคุณเท้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับ ขอบคุณร่างกายนี้ มันนานแค่ไหนแล้วที่เราละเลยสิ่งที่เรามี บางครั้งเราไม่เคยรับรู้ว่าเรามีสิ่งต่างๆ อย่างเช่นใบหูของเรา เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยขอบคุณ จนกระทั่งวันหนึ่งที่มันอาจจะผิดปกติ มีตรงไหนในร่างกายไหมที่เราไม่เคยคอนเน็ก เชื่อมต่อหรือขอบคุณเลย ใช้เวลานี้ให้ความรักกับร่างกายค่ะ สำรวจร่างกายภายใน สเปซภายในที่ว่างภายใน ความเป็นไปได้ภายในทั้งหมด ขอบคุณทุกๆเซลล์ในร่างกาย หายใจเข้าลึกรับรู้ถึงการขอบคุณ ส่งความรักกระจายไปทั่วทั้งร่างกาย หายใจออกคุณสบาย คุณมีที่ว่าง คุณเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกับความเป็นไปได้ต่างๆมากขึ้น พลังงานในโลกนี้คือพลังงานของความรัก อันไร้เงื่อนไข เหมือนกับที่ร่างกายคุณมีให้กับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสัมผัสพลังงานความรักที่อยู่ในตัวคุณได้ คุณจะสามารถเชื่อมโยงและสัมผัสพลังงานความรักที่มากมายในจักรวาลนี้ได้ คุณจะเข้าถึงตัวตนที่ทรงพลังมากขึ้น ความสำเร็จที่มากขึ้น ความสามารถของคุณที่มากขึ้น แค่คุณเรียนรู้ที่จะขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ขณะนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนค่อยๆเริ่มที่จะขอบคุณ ที่ที่คุณนั่งอยู่ อาจจะเป็นเก้าอี้ โซฟา หรือว่าพื้น ขอบคุณบ้านของคุณ ห้องของคุณ ขอบคุณเงินทุกๆบาทที่คุณได้ใช้ในการดูแลตัวเอง ให้คุณมีที่อยู่ ขอบคุณอาหารที่คุณเคยได้ทานทุกๆมื้อ ใจแห่งการขอบคุณ ค่อยๆส่งผ่านคำขอบคุณของคุณ โอบล้อมร่างกายของคุณ โอบล้อมพื้นที่และสเปซของคุณ จากนั้นให้ขอบคุณคนใกล้ๆตัวของเราค่ะ อาจจะเป็นครอบครัว คนรัก เพื่อนของเรา สิ่งต่างๆที่เราเคยมอบให้แก่กัน ความรักหลายอย่างในชีวิตคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แต่เราไม่เคยมองเห็น อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา อาจจะเป็นความละเลยที่เราไม่เคยเห็น อาจจะเป็นการทำบางสิ่งบางอย่าง ของคนที่รักเรา แต่เราลืมขอบคุณ ใช้เวลานี้ค่ะ เห็นคนที่คุณอยากขอบคุณตรงหน้า อาจจะเป็นครอบครัวของคุณ เพื่อนของคุณ ส่งความรักและคำขอบคุณให้กับเขาค่ะ หายใจเข้าลึก รับรู้ถึงความรักที่เขามอบให้คุณค่ะ หายใจออกยาว คุณรับรู้ถึงคำขอบคุณและความรัก หายใจเข้าลึกและหายใจออกยาว คุณรับรู้ว่าคุณเป็นที่รัก ได้รับการเกื้อหนุน ขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตค่ะ ค่อยๆเริ่มขอบคุณการงานที่คุณมีค่ะ เงินทองที่คุณได้รับค่ะ ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงิน เห็นตัวเองยื่นเงินออกไป ให้กล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณที่เงินนี้ได้ช่วยเหลือ support ผู้อื่น ใจแห่งการขอบคุณ ขอบคุณสติปัญญาร่างกายของคุณค่ะ ที่ทำให้คุณหาเงินได้ ขอบคุณความรู้ความสามารถในสิ่งที่คุณมีทั้งหมด ชัยชนะเล็กๆทั้งหมด ที่ก่อร่างสร้างตัวเป็นตัวคุณ ขอบคุณและอวยพร คุณรู้ว่าเงินทองที่คุณช่วยเหลือ support ผู้อื่น มันก็จะกลับมาในชีวิตคุณเช่นเดียวกัน คุณขอบคุณเงินของคุณค่ะ จากนั้นขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้พบเจอในแต่ละวัน อาจจะเป็นต้นไม้ที่คุณมองเห็น ดอกไม้สวยๆที่บานที่คุณชื่นชม นกที่กำลังร้อง หรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆข้างทาง อย่างต้นไม้ใบหญ้า ที่คุณสามารถจะชมเชยมันได้ มีใจ มีจิต แห่งการชื่นชมยินดี แห่งการขอบคุณ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงพลังงานแห่งความรัก หายใจออกยาวๆ คุณสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่คุณมี หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ตัวตนของคุณ ตัวตนที่เต็มไปด้วยความรัก ความเบิกบาน ความสงบ ความสุข และความมั่งคั่ง อยู่ติดกับตัวคุณในวันนี้ทุกๆวัน เพียงแต่คุณเชื่อมโยงกับความรู้สึกขอบคุณ สำนึกรู้คุณบ่อยๆ คุณจะเข้าสู่ตัวตนที่มีความสุข ตัวตนที่มีกระแสแรงดึงดูด ตัวตนที่ทรงพลัง ตัวตนที่เป็นไปได้ เริ่มจากการขอบคุณ หายใจเข้าลึกๆ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่คุณมี หายใจออกยาวๆ คุณรับรู้ถึงการเป็นที่รักของคุณค่ะ จากนั้นค่อยๆ เคลื่อนความรู้สึกมาที่หัวใจกลางหัวใจของคุณ ฮาร์ทจักระ แหล่งพลังงานความรักสีเขียวอันไร้เงื่อนไข ที่อยู่กับเรามาแสนนาน หายใจเข้ารับรู้ถึงการเคลื่อนไหวที่หน้าอก หายใจออกสบายๆ คุณรับรู้ถึงการเคลื่อนไหว ให้ความรักที่ฐานฮาร์ทจักระ ฐานหัวใจ พลังงานแสงสีเขียวค่อยๆกระจายจากหัวใจ โอบทั้งร่างของคุณ ร่างกายของคุณโอบอุ้มด้วยแสงสีเขียว สบายๆ สุข สงบ เต็มไปด้วยความรัก ทุกๆเซลล์ในร่างกาย activate สั่นสะเทือน รับรู้ถึงพลังงานความรัก คุณโอบอุ้มด้วยแสงสีเขียว แสนสบาย วันนี้ทั้งวันของคุณจะเต็มไปด้วยคำขอบคุณ วันนี้ทั้งวันคุณจะเต็มไปด้วยความรัก เริ่มจากสั่นสะเทือนพลังงานความรัก ในร่างกายของคุณก่อน สั่นสะเทือนความรัก ให้กับชีวิตของคุณก่อน หายใจรับรู้ถึงแสงสีเขียว เข้าไปในร่างกายค่ะ ความรัก ซึมเข้าไปในทุกๆอณูเซลล์ในร่างกาย หายใจรับรู้คำขอบคุณในร่างกายค่ะ คำขอบคุณแผ่ขยายไปทั่วทุกอณูเซลล์ในร่างกาย ให้กายภายในของคุณเปล่งประกาย กายภายนอกของคุณเปล่งประกาย และคุณรู้ดีค่ะ ว่าการมีคุณบนโลกนี้ มันช่างน่าชื่นชม และน่าขอบคุณ ที่มีคุณอยู่ หายใจรับรู้ถึงความรักที่เราให้ตัวเองค่ะ หายใจออกขอบคุณการกระทำของตัวเองในวันนี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้เวลาคุณหายใจกับตัวเองสักครู่หนึ่ง สัมผัสถึงพลังงานใหม่ความรู้สึกใหม่ การเริ่มต้นใหม่ ทุกๆขณะที่เราหายใจ หายใจรับรู้สบายๆ 5 เรามีร่างกายที่ยอดเยี่ยมแจ่มใส 4 เราเข้าถึงพลังงานความรักและคำขอบคุณ 3 เราพร้อมเริ่มต้นวันใหม่ตัวตนใหม่ที่ทรงพลัง 2 เราเห็นทุกๆความเป็นไปได้ในชีวิต และ 1 เราอยู่เพื่อวันนี้ และชีวิตที่มีความสุข ค่อยๆลืมตาขึ้นเมื่อคุณพร้อม เปิดรับเช้าวันใหม่ เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิต เปิดรับคำขอบคุณต่างๆที่คุณได้รับ ให้และรับคำขอบคุณอยู่เสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ด้วยรักค่ะ โค้ชปุ๋ย